เพื่อนๆครับคลิปนี้เรา ออกมาจากพะเยาครับ มุ่งหน้าสู่ลำปาง คาดว่าเดี๋ยวไปหาอาหารกลางวันรับประทานกันที่ลำปางนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โจ้ครับ โจ้ครับสวัสดีครับ เรามาถึงตัวเมืองลำปางแล้วฮะมาอยู่กลางเมืองลำปางเลย มาถึงเที่ยงพอดีหาก๋วยเตี๋ยวกินครับ กินก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านชาวบ้านนี่เห็นอันนี้ ดูโง่เฮงแล้วน่าจะอร่อย เห็นป้ายขับผ่านไปแล้วล่ะแต่ว่าวนกลับมาใหม่ ชื่อร้านเขาว่าก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งฮะ มีหมดเลยครูตั๊กน่าจะชอบเนี่ย มียำด้วยนะครูตั๊ก สนใจไหมเนี่ย ยำ อืม เออ แล้วมีอันนี้กล้วยกล้วยทอด กล้วยทอด นี่ครับก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งสูตรบ้านย่าเป้า เออเขามีก๋วยเตี๋ยวแบบไหนบ้างล่ะมาดูกัน อืม เออครูตั๊กไปหาที่นั่งเลย ก๋วยเตี๋ยวหมู
เจ้า
อ๋อมีหมูมีเนื้อใช่ไหมครับ แยกหม้ออ่า
เตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งน้ำใสค่ะ
อืม ดู ยืนยืนสังเกตการก่อนว่า น่าจะสั่งอะไรทาน
สั่งได้
<laughs> อืม
เดี๋ยวสอง
นี่ครับ มาดูกัน
อันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวของ
ขอดูหน่อยนะครับ
จะมีเมนูข้างในก็มีนะคะ
จ้ะ <laughs> ยืนเรียกน้ำย่อยก่อนเนี่ยฮะ <laughs> มาที่นี่ต้องสั่งอะไรครับ มาที่นี่ต้องสั่งอะไรถึงจะเด็ด ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ
เป็นลวกจิ้มมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มมะขามทำเองค่ะ
อ๋อ ลวกจิ้มเนื้อใช่ไหมฮะ
จิ้มเนื้อลวกจิ้มหมูแล้วก็ลูกชิ้น
อ๋อ อ่า ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นสไตล์ยังไงอะครับ น้ำน้ำข้นน้ำใส
น้ำใส
น้ำใสก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
น้ำใสหมูก็น้ำใสเป็นน้ำ
อ่าเป็นสไตล์น้ำใส อ่ามา งั้นเดี๋ยวไปดูเมนูข้างในเนาะเดี๋ยวสั่งกันอ่า ครับ อันนี้ชื่อว่าร้าน
เตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองสาขาสอง
กล้วย อ่า
บ้านยะเป้าค่ะ
ลำปางเนาะ <laughs>
โอ้ไม่ถือเหมาลูกชิ้น
อืม
น้ำอย่างเดียวจะน้ำอย่างเดียวนะ
ไปงั้นเดี๋ยวไปไปดูที่โต๊ะครับ ไปดูที่โต๊ะเดี๋ยว สั่งอะไรกันมาทานกัน คุณตั๊กได้ที่นั่งหรือยัง อืม เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมูทั้งเนื้อสไตล์น้ำใสๆ คุณ แล้วก็ขายดีมาก เป็นสูตรแล้วก็มีลวกจิ้มด้วย ลวกจิ้มลูกชิ้นอะไรเงี้ยมี สั่งเลยผมมาตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงฮะ คนยังแน่นร้านบรรยากาศของทางร้านเขาเนี่ย โต๊ะเยอะมากเป็น ห้องแถวสามคูหาฮะ อืม คนกินเยอะมากครับ เขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยว ลูกทุ่ง รุ่งเรืองสองสูตรบ้านย่าเป้าอ่า นี่เลย ที่ร้านเขาสไตล์ต่างจังหวัดครูตั๊กสังเกตการเห็นรู้ผักเขาผักสดเนี่ยให้ไปหยิบเองฮะ ให้ไปหยิบเอง ทางด้านนี้อะไรเขาล่ะ พริกพริกผัดเหรออ่าเขามี ก็ไม่ใช่น้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้ม มาต่างจังหวัดต้องศึกษาก่อนครับ มีน้ำปลาน้ำตาล อ่าอันนี้น้ำน้ำส้มก็เป็นแบบนี้มีฝาปิดไว้ อ่าเดี๋ยวมาดูกันได้จิ้มไปแล้วฮะ
ได้
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก
<laughs>
แต่ตรงตรงนี้เขาเรียกย่านอะไรอะฮะสมมติว่าเกิดจะมา
ตรงนี้ หน้าหน้าเรือนจำ
อ่าร้านอยู่หน้าเรือนจำ
หน้าเรือนจำลำปาง
จังหวัด ลำปาง
ค่ะ
ถนนอะไรฮะตรงนี้
ถนนพหลโยธินตำบลหัวเวียง
หัวเวียงพหลโยธิน
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อ่าครับ อ่าเดี๋ยว เอฟซี
หาง่ายมันตรงนี้ใกล้ๆนี่จะเป็นโรงพยาบาลลำปาง
ผม อ่าปักหมุดมาลงมาลำปาง
ค่ะ
โอ้ถ้วยใหญ่นี่อันนี้อะไรครับน้อง
หมู ไหน
อันอันอันนี้อะไร
มีเหลืองไหนมีเหลืองอยู่ไหนอันนี้บะหมี่
อันอัน อันนี้บะหมี่
บะหมี่หมูเปื่อย
อ่าใครสั่งคุณสั่งฮะ
อันนี้เส้นเล็กหมูหมักกับหมูเปื่อย
อ่าอันนี้ของครูตั๊กโอ้ชามใหญ่อย่างนี้ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ่า มีราคาเดียวเหรอฮะ
แล้วก็ มีค่ะแล้วอันนี้
อันนี้เนื้อเนื้อเนื้อของผม
เนื้อเนื้อห้าสิบเหมือนกันแล้วมีหกสิบก็มี
อ่าพิเศษหกสิบอ่าธรรมดาห้าสิบอ่าขอบคุณครับ
อ่า
อ๋อแห้งนี่เขาจะมีน้ำซุปมาให้ อ่ะดูอีกทีของครูตั๊กนี่หมูเนาะ นี่สไตล์หมูก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่ง
สามสิบบาท
อ่า
สามสิบคุณเอาตังค์
อ๋อเก็บตังค์ก่อนใช่ไหมครูตั๊กขาดไม่ได้ ส้มตำมีทั่วโลก แต่ว่าแต่ว่าเจ้านี้อ่าแต่แขนงออกมานะต้องจ่ายตังค์ก่อนเนาะ นี่ครับสามสิบบาทอ่าในจานนี้สามสิบบาท
ค่ะมาถอนนะ
นี่ครับคุณสั่งตำอะไรไป
ตำไข่ไข่ไข่ตำไข่ปูปลาร้า
อืมอืมไข่ปูปลาร้าอ่ะเพียวโดถอดแมสได้แล้ว ครูตั๊กใส่ชุดเข้ากับมาลำปางเลยนะ ชุดมาเยือนลำปาง
มาไหว้พระ มาไหว้พระ
นี่ของโดโด้เส้นอะไรครับเนี่ย
บะหมี่ค่ะ
บะหมี่บะหมี่ เดี๋ยวโดไม่อิ่มสั่งอีกนะเนี่ยพ่อสั่งไปเลย นี่ครับ อืม อันนี้แห้งแห้งแห้ง อันนี้ของผม อันนี้น้ำเส้นหมี่ เดี๋ยวมาดูกัน มีให้เลือกนะฮะ มีทั้งอย่างอยู่อยู่ในถุงกับ อยู่นอกถุงนะ อ่าตะเกียบอนามัยเลือกได้ อืม นี่ครับ อันนี้สไตล์เนื้อผมสั่งแบบรวมเลยนะ ไม่ได้เลือกว่าเอาแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเขามี
คืออะไรลูก
นี่เนื้อเปื่อย นี่น่าจะเป็นเปื่อย น่าจะเป็นสด มีลูกชิ้นมาให้ อ่า อ่า ชิมง่ายกินกิน ผมปรุงนิดนึงฮะ แห้งนี่ยังไงก็ต้องปรุง เขามีถั่วมาให้นะ ใส่ถั่วหน่อย อืม ถ้าไปร้านที่ขายดีขายดีนะ ผมไม่ห่วงเรื่องถั่วนะ เพราะว่าเขาผมคิดว่าเขาไม่ใช้ถั่วเก่าหรอกถั่วเขาคงจะหมด ขายไปก็คงจะหมด ไม่ต้องไม่มีทิ้งค้างหรอกครับ อันนั้นพริกอะไรอันนั้นน้ำส้มหรือพริกน้ำส้มนะ
เออ ร้านเขาเด็ดอยู่ตรงตรงนี้แหละ
อ๋อเขาบอกเหรอ อ่าครูตั๊กไปแอบสืบถามมาบอกว่าร้านเขาเด็ดอยู่ตรงนี้พริกน้ำส้มใช่ไหม
ไม่รู้พริกอะไรพริกเผาหรือพริกอะไรไม่รู้พริกผัดอะไรของเขาอะ
เอ๊ะ เป็นเป็น เดี๋ยวงั้นงั้นชิมงั้นชิมเดี๋ยวพลาด งั้นเอามาชิมก่อนครับว่าคืออะไร
เหรอ
มัน น้ำส้มก็ไม่เชิงอ่ะมันเหมือนกับเป็นพริกเป็นพริก
พริกแกงเหนือ
เออแต่มันออกเค็มนะไม่ได้ไม่ได้ออกเปรี้ยว แต่มันหอมไง มันได้ความหอมอ่ะ อ่าความเป็นลูกทุ่งมั้ง ที่เขาบอกว่า อ่าก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งไง มันจะออก เค็ม อ่าอันนี้เนื้อลวกเนื้อลวก อ่ะผักถูตักผักไป
พริกพริกดองพริกอะไรก็
อ่าอันนี้ครับอันนี้ ต้องสั่งมาชิมฮะ อ่านี่เป็นสไตล์เนื้อลวก อันไหนพริกดองคุณ อันนี้อ่าพริกน้ำส้มอ่าถ้าน้ำส้มก็อันนี้ครับน้ำส้ม พริกอันนี้อันนี้ไม่ใช่น้ำส้มนะอันนี้เป็นแบบ พริกที่เป็นสไตล์ กลิ่นอ่ะ คือใส่แทนพริกป่นอ่ะ เป็นตัวนี้
ส้มตำอร่อยมาก
ชิมส้มตำแล้วเหรอ
ชิมแล้วอร่อย
อร่อยนะ
ทำแบบ อร่อย
อืม
เป็นรสชาติ
คลุกเคล้าก่อนนะครับ กินแห้ง แห้งชามน้ำชาม ครับ ขอบคุณครับ แห้งชามน้ำชามก็มันก็แห้งก่อน เขาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ คุณถ้วยธรรมดานะเนี่ย ถ้วยใช้ถ้วยตาไก่ตามสไตล์ของ ของลำปาง <laughs> นะครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน กินก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ต้องรีบร้อนฮะ ต้องใจเย็นๆ คลุกให้เข้ากัน เพราะเราใส่ถั่วใส่อะไรลงไปแล้ว ชิมลูกชิ้นกันนะ ใช้ของดีไม่ดีอยู่ที่ลูกชิ้นเนี่ยแหละอืมของดีครับ ใช้ของดี กินรู้ มันมีความหอมของเนื้ออืมอืมเขาบอกเขามีสาขาสองอ่ะ แสดงว่าเขามีหลายสาขาเนาะ คงจะอร่อย คงจะขายดีในย่านตัวเมืองลำปางเนื้อเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆนะ นี่เนื้อสด นุ่มไหม ลองดู
อืมหมูเขาหมัก
อืมเนื้อก็หมัก เนื้อสดก็หมัก นุ่ม น้ำซุปเป็นไงบ้างคุณตั๊ก
อร่อยไม่ต้องปรุงมาก
หืม
ไม่ต้องปรุงมากอร่อย
ไม่ต้องปรุงมากเลยเนาะโดโด้เอาแห้งไหม
อืม
พี่โดโด้กินกินลวกจิ้มเขามีลูกชิ้นปิ้งป่ะไม่รู้
คิดว่าแบ่งแม่เขาแม่เขาไม่หมัก
ข้าวกินเร็ว อืม ชามใหญ่เกินครูตั๊กกินไม่หมด
นี่แม่เด็กตักส้มตำ
ครูตั๊กจะเว้น เว้นไว้กินส้มตำ
อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยเพราะว่า
เนาะ ลูกค้าเต็มร้านเลยอ่ะ
แต่คือส้มตำ
ก็เมื่อกี้ผมขับรถผ่านเนี่ยผมบอกครูตั๊ก ร้านเนี้ย ต้องเด็ดดูโหงวเฮ้งแล้ว รีบกลับรถเลยหมุนกลับรถมา
ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำซุป
อืม ลองชิม นะฮะเนื้อลวกจิ้ม จะลองชิมตัวเนี้ย น้ำจิ้มเขาเนี่ย น้ำผักซีอิ๊ว อืม รสแรกคือเปรี้ยวจากมะขาม ครับ ความอร่อยมันเปรี้ยวมาจากมะขาม อันนี้อันน่าจะอะไร
ปูคนนึ่งเลยนะเนี่ยปูสุกนะ
เขาใช้ยังไง
ปูนึ่งปูสุก
อืม เดี๋ยวคุณตั๊กชิมส้มตำ
นึ่งสุก ปูนานึ่งสุก
อืม นี่ใช่ไหม
อืม
อืม กระดองสีแดงเลยแปลว่าสุก
ถามนะว่าสุกไหม
อืมเขาทำสุกนะ น้ำซุปฮะ สั่งแห้ง กินน้ำซุปของแล้ว อืม หอมเนื้อ หอม หอมเนื้อ กลิ่นอายความเป็นเนื้อ อ่ะผมจะ ชิมนะครับ น้ำ เส้นหมี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ใส่ไม่ได้ครับ สไตล์ ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งเขาบอกว่าให้เขาแนะนำใช่ไหมบอกว่านี่เด็ดตรงนี้นะเหมือนกับว่าให้ให้ให้ใส่อันนี้ลงไปด้วยนะ มันถึงจะได้จะได้สูตรของเขา เราก็ใส่ลงไป แต่ว่า ไม่ใส่น้ำปลาละเพราะว่า ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่พริกป่นละเพราะมันเค็มๆแล้วมันก็มี ส่วนผสมของพริกอยู่แล้ว นะครับ น้ำนี่ใส่ลงไปเลยแล้วกันน้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้ว อืม ก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดนี่เขาให้เยอะนะ ให้เยอะ อืม อืม น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่เขา หวานอยู่แล้ว อืม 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 หมี่เนื้อเนี่ยอร่อย อืม เราเอาจิ้มนี่ได้นะ สั่งมาแบบนี้ อืม แล้วก็จิ้ม อืม อืม อร่อย อืม
เราอยู่นี่
อืม อืม เข้ากันนะ
เขามีผักสดให้นี่ไง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดจะต้องมีผักสดไงมีถั่วงอกมีผัก
อืม ผักลวกก็อร่อย ลูกชิ้นก็หอม หอมความเป็นเนื้อมาก ข้าวซีอิ๊ว อืม อืม สุดยอดเลย โดอิ่มเลยเนาะชามครึ่งของคุณแม่ไปชิมครึ่งชาม
แม่จะไม่ทานเส้น
อืม
แม่พยายามก็ต้อง
แล้วไอ้เรากินเนื้อเนี่ยอืมตักตักกินเลย ตักกินเองเลยอันนี้เอาช้อนตัก อืม
มีคอมเมนต์ไม่ไม่รู้คลิปไหนคลิปที่ออกมาเช้ามั้งบอกครูตั๊กใส่ชุดสวยจัง ถ้ามาเจอชุดครูตั๊กตอนนี้เป็นไงเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณข้ามคลิปคลิปนี้ยังไม่ออก <laughs> โดอิ่มมาก เป็นไง ส้มตำ ชิมสักหน่อย ครูตั๊กบอกอร่อยมาก
อร่อยมาก
น้อยนะที่ครูตั๊กจะชมส้มตำอร่อยเนี่ย
เราสั่งไม่เรา
อ๋อ ไปคุมคุมการผลิตใช่ไหม
อืม คุมการปรุง
อืม อืม โอเค ปูเปอร์เขาสะอาดด้วย
อืม ปูนึ่งสุกทุกอย่างมะระก็ต้มแบบ
อืม
นี่ก็ตำ
เนื้อปู
ก็ตำโคราช
ไม่เค็มมากอ่ะ ไม่เค็ม ไม่ค่อยเค็มปูอร่อย เอามาเคี้ยวๆดูดๆแล้วคายออกนะ อืมอร่อยขออีกคำ
เราเลยตามสบาย
อืม ได้ได้เลยเนี่ย เอามะเขือดีกว่า พ่อไม่ถามว่าโดโดอิ่มยัง เลอขนาดนั้น ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะทานกันนะครับเพื่อนๆครับ เจ้านี้การันตีด้วย ที่เห็นด้วยตาเนี่ยแหละครับว่า คนในกลางเมือง ลำปางนะเขามาทานกันเยอะแยะเลย ที่ขับผ่านมา มอไซค์จอดเต็มหน้าร้านอ่ะ แก๊บเกิบ ยืนออกันเต็ม นี่กี่โมงคุณดูนาฬิกาดิ บ่ายโมง
จะบ่ายสองแล้ว
จะบ่ายสองแล้วนะคนยังแน่นร้าน อืม อืม ให้ดูบรรยากาศในร้านอีกทีดูหน้าร้าน ครับอร่อยมากครับเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โดครับ
ใช่ครับ ยืนหน้าร้านตรงนี้ อืม ก็ถ้าชอบ อ่า อ่า แล้วก็
ค่ะค่ะ
นี่ครับ อ่ายกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
มาเลยค่ะ
ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะดูก๋วยเตี๋ยวก่อนนี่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 หน้าร้านก็เป็นอย่างนี้
อร่อยมากๆ สุดยอดเลยค่ะ กดติดตามนะคะ ช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ โอเคค่ะ
อ่าไป
ค่ะ
ขึ้นรถ เข้าที่พักกันครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ ไหนส้มตำเจ้าไหนเมื่อกี้ นี่ฮะ นี่ที่อร่อยนักอร่อยหนาสามสิบบาทเนี่ยโอ้ย
ขอบคุณ
ราคาสามสิบบาทกินกินแล้วอร่อยไปสองร้อยบาท
ยอดเลย
ราคาสามสิบบาทแต่กินแล้วรสชาติรสชาติเท่ากับกินสองร้อยบาทนะเนี่ย
ราคา
โอ้เขามีหลายอย่างเนอะยำเยำอะไรก็มีเนาะ เนี่ยฮะชื่อร้านอะไรนะอยู่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่ตรงนี้ชื่อร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งค่ะ
ไม่ของของของส้มตำเนี่ย
ส้มตำอย่างเดียว
อ๋อส้มตำหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งแล้วกันเนาะนี่ครับ อร่อยเด็ดครูตั๊กชิมแล้ว ครูตั๊กกล่าวไว้ว่าถ้าครูตั๊กอร่อยแล้วแปลว่าใช้ได้ครับ ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ